แล้วนะครับ ก็เรากำหนดไว้ สองร้อย จุด ตอนนี้ทำไป สองร้อยหนึ่ง จุดแล้วในสถานที่ราชการแล้วก็นะครับ ก็จะเก็บหมดนะครับ ภายในเวลากำหนดก็จะทำให้ไม่มีขยะตกค้าง แล้วก็ เป็นไปตาม
นะฮะโอเคครับ
ค่ะมติที่ประชุมรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ของการดำเนินงานของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กรุงเทพมหานคร ในช่วงเทศกาลพิจารณาแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าไม่มีท่านใดขอแก้ไข จึงนำเรียนที่
นะครับรองผู้อำนวยการสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ขอรายงานผลการสรุปเหตุนะของสถานขนส่งนะครับ สรุปนะนอกจากนี้นะครับในมาตรการ นะครับมาตรการที่พบที่เพิ่มควบคุมการจำหน่ายผู้ในสถานที่สาธารณะ นะครับกับร้านจำหน่ายนะซึ่งผู้เสร็จเนี่ยทางน้ำเสร็จ ทางเรือเนี่ยก็จะ อพยพในใหญ่ๆเนี่ยเสร็จสิ้นก็คือตีประเด็นนะครับที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยนะครับคือเรื่องที่หนาแน่นกับนะครับ ประเด็นอีกข้อหนึ่งที่เราตรวจ
เดี๋ยวคงมีอยู่ในวาระด้วยแหละนะเรื่องที่จะเน้นผมว่าอันแรกเลยที่เน้นก็คือเออมีเรื่องไฟไหม้ถูกไหมที่ ที่ไอ้ข้าวสารที่ถนน ตานีก็มีผู้เสียชีวิตตอนนี้น่าจะห้าศพแล้วนะนะ นะก็อันนี้ผมว่าเรื่องสำคัญนะแล้วก็เราคงหลีกหนีหลีกหนีความรับผิดชอบไม่ได้ก็ขอให้ทางผอเขตแล้วก็ขอสำนักรับผิดชอบเนี่ยตรวจตราโรงแรมสถานบันเทิงเลย แล้วก็ผมว่าต้องตรวจละเอียดนะคือไม่ใช่ตรวจแต่ตามกฎหมายอ่ะมันจะมีตรวจที่ผมว่ามากกว่ากฎหมายอย่างเช่นเมื่อเช้าเนี่ยเผอิญมีไฟไหม้ที่คลองเตยผมก็ไปออกไปสักตีสี่ครึ่งตีห้าก็เจอท่านผอผอสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาบอกว่าปัญหาของที่โรงแรมที่ที่ตานีนี่นะ อีกอย่างหนึ่งคือเขา delay ตัว alarm หมายว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดมีไฟลามปุ๊บเนี่ยคนจะแตกตื่นเขาก็เลย delay ไม่ให้ไฟลามขึ้นมันไปขึ้นเหมือนกับเป็นเตือนที่สวิตช์บอร์ดเขา แล้วก็เขาถึงขึ้นไปตรวจนะเพราะจริงแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งพอไป delay ปุ๊บเนี่ยมันยิ่งทำให้เวลาที่มีค่าในการหนีไฟเนี่ยช้าลงแล้วพอไปขึ้นไปห้องปุ๊บเปิดมาควันหมดคนก็หนีไม่ทันแล้วนั้นเวลาไปตรวจเนี่ยไปตรวจปุ๊บอาจจะบอกเขามีไฟลาม แต่ผมว่าเราไม่รู้ว่าเขา delay หรือเปล่านั้นผมว่าไอ้รายละเอียดพวกนี้คงต้องมีคู่มือในการตรวจให้เข้มข้นมากขึ้นเดี๋ยวต้องฝากทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องทำคู่มือในการตรวจให้ดีนะแล้วผมคิดว่าปัญหาหลักอาจจะไม่ใช่โรงแรมใหญ่เลยอะโรงแรมใหญ่มีมาตรฐานแต่โรงแรมเล็กโรงแรมที่ต่ำกว่าแปดสิบห้องเนี่ยซึ่งจริงแล้วโรงแรมที่ไฟไหม้แล้วคนตายเนี่ยปรากฏว่าได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะ อันนี้ก็คือยังขนาดนี้อ่ะยังขนาดที่มีคนตายได้เพราะโรงแรมที่ผิดกฎหมายอะไรต่างๆอันนี้ก็คงต้องฝากเข้มข้นด้วยแล้วก็เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เพราะว่าอยู่ในพื้นที่เรานะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่อง ขอทานต่างด้าวนะจริงๆแล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่เราเราคือเราก็เพอเรามีประชุมกับทางตำรวจแล้วเราก็เอาสุขุมวิทเป็นเป็นโมเดลจริงแล้วมันก็มีปัญหาหลายเรื่องแหละปัญหาเช่นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเรื่องขาย sex toy ของหาบเร่แผงลอยแต่เรื่องที่ผมคิดว่ามันมันเรารับไม่ได้จริงคือเรื่องที่เอาเด็กมาขอทานนะนะเพราะว่านี่มันเป็นสิ่งที่มีผลกระทบทั้งในแง่ของคุณภาพชีวิตของเด็กแล้วก็ ภาพลักษณ์ของกรุงเทพมหานครนะ ก็แล้วทางท่านเทศกิจนะทางรองผู้ก็ทำไปลุยนะก็ ถ้าเราคือใช้วิธีแบบไปสืบถึงต้นตอเลยใช่ไหมจับ ขอทานเด็กได้ก็ โอ๊ยไม่หรอกเดี๋ยวพาไปส่งบ้านให้ให้ตังค์อีกต่างหากของก็มีวิธีนะแล้วก็พาไปถึงบ้านก็เลยได้เลยว่ามีรังอยู่เลยแบบอยู่กันเป็นสิบสิบคนขอทานได้วันละพันบาทอะไรเงี้ย แล้วก็มีค่าหัวค่าอะไรว่านี่คือแนวคือต้องพยายามเอาให้ได้เลยนะงั้นต้องฝากสอเขตทุกเขตแล้วเข้มงวดเรื่องนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นขอทานต่างชาติคือหาบเร่แผงลอยถ้าออกไปแล้วเนี่ยต้องรีบไปเร่งพัฒนาพื้นที่นั้น นะยกตัวอย่างเช่นลาดหญ้าที่เขตอะไรนะ คลองสานนะแล้วเอาหมูกระทะออกไปแล้วรีบไปล้างฟุตบาทให้สะอาดเลยคราบไขมันต่างๆที่อยู่ลงไปลุยให้เสร็จเลยหรือว่าไอ้ตรงถนนไอ้ตรงซอยต้นสน ตรงไปไหมพี่จักร ไปแล้วใช่ไหมไปแล้วเนี่ยก็ต้องมันเป็นฟุตบาทโยธาต้องเข้าไปเคลียร์ฟุตบาทให้ดีเลยปรับปรุงคุณภาพฟุตบาทให้เห็นว่ามี action น่ะไม่ใช่ว่าเราเอาเขาเข้าไปแล้วแล้วแล้วเราไม่ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะมันก็ต้องฝากด้วยแต่ว่าหลายจุดก็ทำได้ดีนะครับ แต่แต่อันอีกอันหนึ่งก็คือ ในในข้อเท็จจริงอ่ะผมก็เชื่อว่าเราคงไม่สามารถจะเคลียร์ หาบเร่แผงลอยร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งกรุงเทพได้ ก็อาจจะมีโซนซึ่งเป็นโซนซึ่งอาจจะยัง เหมือนกับหลีตาข้างหนึ่งแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เขามากเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องทำ first thing first คือว่าเอาจุดที่มีปัญหาหนักก่อนใช่ไหมเราไม่สามารถเปิดแนวรบ เป็นสิบสิบแนวพร้อมกันได้อะถือว่าผมไม่สามารถรับม็อบเป็นสิบสิบม็อบมาที่เราได้พร้อมๆกันถูกไหมเพราะในในแต่ละเขตก็ต้องอาจจุดที่ไหนที่มีความจำเป็นทำก่อนจุดที่มันมีความสกปรกแล้วรุงรังอย่างลาดหญ้าอย่างอุดมสุขเนี่ยแต่จุดไหนที่ยังไม่จำเป็นที่ยังเป็นจุดที่ไม่ได้มีคนสัญจรเยอะก็อาจจะชะลอไปก่อนใช่ไหมจุดไหนที่มันแบบเขาไม่มีที่ไปจริงหรือว่ามันมีคนลำบากเขาพยายามปรับตัวแล้วอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องฝากอันนี้ช่วยท่านพี่ท่านรองจากช่วยคุยด้วยจุดไหนที่มัน พอไม่ได้เป็นจุดที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้คนจำนวนมากนะแล้วก็ อาจจะแบบก็อาจจะลองขยับ deadline ไปหน่อยนั่นก็ต้องต้องฝากสองเรื่องนะเรื่องแรกที่ออกไปแล้วก็ต้องเคลียร์พื้นที่ทำให้สะอาด แล้วก็เห็นตอนนี้ฟุตบาททางเท้าเรามันก็ที่ทำใหม่มันจะมีคราบอะไรเลอะเทอะมากเลย ฝากผอเขตช่วยทำ big cleaning ทุกวันเลยนะไปล้างไอ้พวกฟุตบาทพวกนี้เพราะว่าผมผมเห็นเลยทำใหม่มามันก็มีคราบดำนั้นที่กวาดเราก็ต้องบอกว่าช่วยกันหน่อยเช่นลงไปพัฒนา มันมีเวลาว่างก็ช่วยไปเนี่ยล้างฟุตบาทที่มันมีคราบสกปรกต่างๆอยู่นะก็นั้นแล้วอันไหนที่ยังไม่จำเป็นก็อาจจะต้องใช้เชิงรัฐศาสตร์อ่ะขยายเวลาไปจัดจุดที่มันสำคัญก่อนจะได้ไม่ต้องเปิดแนวปะทะหลายด้านนะครับเรื่องที่สาม เรื่องที่สี่เข้าใจว่าเป็นเรื่องโครงการก่อสร้างต่างๆที่ <coughs> มีคน <coughs> ร้องเรียนมาเยอะทั้งรื้อตึกก่อสร้างต่างๆแล้วก็มีผลเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้าด้วย เดี๋ยวท่านสันนิจะพูดเรื่องนี้ใช่ไหม นะเดี๋ยวจะมีประเด็นพูดใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องนี้นะแต่ฝากให้ท่านผอเขตเร่งรัดพวกนี้ด้วยนะคืออย่าปล่อยให้ไปมีปัญหาเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นในตึกที่มีรื้อตึกอ่ะตรง ตึกไอ้ตรงสวนลุมอ่ะที่ตึกก็มีคนร้องเรียนมาสิบสามหนสุดท้ายแล้วก็ตึกก็พังลงมาจริงลงฟุตบาทอะไรเงี้ยหรือไม่เรื่องไอ้ความเดือดร้อนรำคาญต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องโครงการก่อสร้างที่ยัง ที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วมีคนร้องเรียนขอให้เอาจริงเอาจังด้วยนะลงไปตรวจสอบนะ ถนนสวยก็ทำได้ดีนะเรื่องที่ห้าก็ผมว่าหลายถนนก็สวยดีขึ้นแต่ว่าขอให้ดูแลอย่างจริงจังนะ อันตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเราทำได้ดีคือใต้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ ซึ่งอันนี้มีน่าจะมีหลายเขตเลยผมว่าเจ็ดแปดเขตเลยมั้ง คือจริงแล้วเนี่ยมันมี โอ้แปดเขตใช่ไหมแต่ดูจากห้วยขวางบางทองหลางบางกะปิ เออเจ็ดเขตสวนหลวงประเวศบางนาตอนนี้พื้นที่เข้าใจว่าเขาส่งให้เขตหมดแล้วใช่ไหมพื้นที่ใต้ทางไอ้ต้นไม้เนี่ยใครปลูกไม่รู้ผู้รับเหมาปลูกหรือเราปลูก เรามาปลูกแล้วแต่ผมว่าก็ยังไม่สวยนะมีรูปอื่นไหม คืออยากจะให้ปลูกต้นไม้อย่างทองอุไรอย่างเงี้ยให้แน่นไปเลยอ่ะสมมติว่าในแต่ละตอม่อให้ปลูกสักสิบต้นเพราะมันมีช่วงที่สวยมันก็จะสวยเป็นดอกไม้สีเหลืองไปเลยเพิ่มได้ไหมให้มีรูปอ่ะ มีรูปเดียวเอา ไม่ไปถ่ายตรงสวยๆมา เออก็ฝากเขตดูด้วยนะแล้วก็ต้นไม้บอกผอ.ฟ้าไปแล้วว่าช่วยช่วยให้ทาง อ่ะจะพูดอะไร อ่ะก็ทางผอ.ฟ้าก็น่าจะมีมีไหมฟ้ามาไหม ท่านผอ.ฟ้ามาไหม ไม่มาสิ่งแวดล้อมอ่ะน่าจะมีต้นไม้ให้อ่ะก็ปลูกเนี่ยแหละผมว่าง่ายๆทองอุไรเพราะว่ามันก็เหมาะดีไม่ต้องรดน้ำมากไม่รดน้ำก็ออกดอกดีก็ยิ่งเหลืองเลยแล้วก็มันก็แดดมันก็ได้เพราะว่าไอ้รถไฟฟ้าโมโนเรลมันไม่ค่อยมีตัวบังแดดเท่าไหร่นะก็ฝากแล้วก็ถนนสวยทุกแห่งนะผมว่าเร่งทำเลยนะ หรือสายสีชมพูเนี่ยจะเอาต้นเฟื่องฟ้าปลูกได้ไหมหรือต้นอะไรลองเลือกเลือกดูนะก็ให้คุยคุยกับสิ่งแวดล้อมแต่ว่าขอให้ให้โฟกัสถนนสวยด้วยเพราะว่าผมว่าคนก็เริ่มเห็น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับแล้วก็ถนนสวยที่อยู่ในตัวชี้วัดก็ขอให้ดำเนินการต่อเนื่องนะให้เป็นรูปธรรมและให้ขยายผลให้มากที่สุดนะครับอ่ะต่อเลยครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องเดี๋ยวนะ โอเคก็เรื่องไฟแสงสว่าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนชมเยอะนะครับ คนชมเยอะแล้วก็คนก็ด่าเยอะด้วย เพราะว่าบางทีเหมือนกับพอทำมาแล้วก็ไฟดับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำต่อเนื่องและขยายผลให้มากที่สุดนะแล้วมันจะมีผลเรื่อง road safety เรื่องความปลอดภัยต่างๆด้วยนั่นก็ประมาณนี้ครับก็ฝากท่านผอเขตเรื่องเดิมๆนะแต่ว่าต้องทำย้ำต้องทำให้ต่อเนื่อง เพราะว่าสิ่งเล็กเหล่านี้คือสิ่งที่ได้ผลใหญ่แล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเขาต้องการครับโอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคงมีเรื่องในวาระต่างๆด้วยครับ
ได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการกรุงเทพมหานครนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ใช้นะครับระบบบัญชาการเหตุการณ์นะครับตามกฎหมาย ตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี ห้าสิบ ขึ้นมานะครับ โดยจัดตั้งนะครับในช่วงแต่นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับและขยายนะครับเป็น สิบ วันอันตรายถึงวันที่ ห้า นะครับก็คือมกราคม จำนวนมากแล้วนะครับเหตุที่เราทราบได้ก็คือที่ทราบเป็นรู้กันคือที่ เหตุเพลิงไหม้นะครับที่ แอมเบอร์ถนนธานีแล้วก็อีกเหตุหนึ่งก็คือที่บางแคนะครับที่ไหม้ชุมชนนะครับ
ต้องขอขอบคุณพวกเราสำหรับความร่วมมือในห้วงปีใหม่ที่ผ่านมา ปีใหม่ปีนี้มีคนชมว่า กทมเตรียมการรับมือได้ดี ไม่มีอะไรที่น่ากังวล ททท.เองแม้มีกรณีที่ The Ember ที่เขตพระนคร การที่เราประสานกันอย่างรวดเร็ว ช่วยกันอย่างดี นักท่องเที่ยวโอเคมากนะคะ การที่ท่าน activate ระบบ เข้าซีนช่วยเหลือแม้จะมีคนเสียชีวิตถึงห้าคน แต่เขาไม่ได้โทษเราเลย คนที่บาดเจ็บก็ได้รับการดูแลอย่างดี คนที่ได้รับผลกระทบมีการหาที่พัก ให้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีการทาง Assist ของททท.ก็ช่วยผู้ท่องนักท่องเที่ยวเหล่านี้ในการประสานโปรแกรมต่างๆที่เขาเกี่ยวข้องเปลี่ยนไฟโรงแรมเปลี่ยน โปรแกรมที่เขา เขาเคย plan ไว้จะอยู่กรุงเทพสองวันแล้วเดี๋ยวจะไปเชียงใหม่เดี๋ยวจะไปอะไรอย่างเงี้ยททท.เขาช่วยหมดก็เป็นความประทับใจ นักท่องเที่ยวไม่ได้เบม การท่องเที่ยวในเมืองไทยแล้วก็การสร้างความเชื่อมั่นเช่นนี้ยังเป็นหน้าที่ของเมืองเป็นหน้าที่ของกทม ที่จะต้องพัฒนาต่อนะคะเมื่อกี้
อนุกรรมการเรื่องป้องกันอัคคีภัยอยู่นะแล้วก็ให้โจทย์ไปว่าพวกเนี้ยพวกโฮสเทลที่อยู่นอกกฎหมายควบคุมอาคาร นะคือที่ต่ำกว่า แปดสิบ ห้องเนี่ยควรจะมีอะไรที่เป็น appropriate เทคโนโลยีที่เหมาะสมไม่เป็นภาระของผู้ประกอบการมากเกินไป แต่ว่าก็มีประสิทธิผลดีให้บสทช่วยคิดหน่อยในเชิงวิชาชีพครับ จะมีข้อเสนอแนะให้เรา
หนึ่งในเจ็ดและให้บังเอิญว่าผู้ช่วยเขตของท่านเป็นสองในสามสิบ สงสัยต้องรีบให้ท่านเป็นการเฉพาะด้วยนะคะ คือช่วยกรุณา request ตรงมาที่อาจารย์ได้ก็จะเป็นข้อดีมาก แต่เดี๋ยวอาจารย์จะรีบจะรีบทำให้นะคะ เอ่อหลายๆครั้งเห็นเลยว่าคือถ้าไม่ไม่รู้ท่านเห็นไหมอ่ะแต่หลังๆเนี่ยท่านผู้ว่าเองก็ยังพูดว่าเราค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะคะท่านท่านไม่บ่นแล้ว สักเท่าไหร่เลยเวลาท่านเข้าไปที่ซีนแล้วก็ท่านผู้อำนวยการเขตหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่เขตก็ก็จัดการได้แต่เดี๋ยวอาจารย์จะเร่งเร่งทำเรื่องไอ้ตัวการใช้ระบบบัญชาการให้ได้มากขึ้นเพราะว่าตัวระบบเนี้ยอำนาจอยู่ที่ท่านคนเดียวแล้วมันมีความรับผิดรับชอบที่กฎหมายรองรับท่านไว้ให้แล้วด้วยจากพรบตัวนี้เพราะฉะนั้นการใช้พรบตัวนี้ท่านปลอดภัยกว่าใช้พรบสองแปดของเราอยู่แล้วนะคะในสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ก็จะเรียนท่านปลัดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเร่งรีบทำให้เหวี่ยงไปที่สพทแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อเมื่อวานเพิ่งเรียกมาถามว่าผอเขตกี่ท่านกี่ท่านหรือผู้ช่วยเขตกี่ท่านกี่ท่านที่ที่ยังยังอาจจะยังไม่ได้ทราบข้อมูลตัวนี้นะคะส่วนส่วนเรื่องของโฮสเทลเนี่ยพอดีท่านรองสานนท์นี่ก็ฝากท่านรองไพฑูรย์ด้วยพอดีท่านรองสานนท์เนี่ยท่านประสานเบื้องต้นให้สมากับสมาคมโฮสเทลไว้ให้แล้วนะคะอาจารย์กำลังขอวันที่ทางสมาคมเขาว่างอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ถัดไปก็จะได้คุยกับเขาในแง่ของการขอความร่วมมือเขาก่อนเพราะว่ากฎกระทรวงที่ท่านอ้างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะครบเก้าปีเดือนมีนาปีหกแปดใช่ไหมคะที่เรายืดหยุ่นไว้ให้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเขามีต่อเวลาอาจารย์เดาว่าคงไม่เร็ว ดังนั้นมันคงต้องเป็นการขอความร่วมมือในเบื้องต้นก่อนว่าเราจะทำยังไง ท่านผู้อำนวยการเขตหลายๆท่านอาจไม่ทันได้อ่านสรุปของอาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะ unsend ในห้องไลน์ผู้อำนวยการสาธารณภัยดังนั้นคงอาจจะไม่ได้เห็นตัวข้อบกพร่องของการตรวจพื้นที่ที่อาจารย์เขียนไปเนื่องจากพอเขียนไปแล้วรู้สึกสุ่มเสี่ยงเล็กน้อยว่าว่าจะมีผลกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นหรือเปล่าเลย unsend จะมีท่านผอเขตบางท่านที่ได้อ่าน เดี๋ยวอาจารย์สรุปคร่าวๆนะคะว่าเวลาเราตรวจบางครั้งเราต้องดูความผิดปกติบ้าง ว่ามันลิงก์กับบันไดหนีไฟแค่ไหน ตัว
ของโรงแรมก็มีซอฟต์พาวเวอร์ที่ดูเรื่องการท่องเที่ยวก็จะมีสมาคมทั้ง ที่เป็น โรงแรมขนาดเล็กโฮสเทลแล้วก็พวกบังกะโลหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวอาจจะประสาน contact ของสมาคมเนี่ยผ่านท่านรองทวิดาแล้วก็ประสานตรงนี้อาจจะได้เครือข่ายที่รวมๆกันมาเลยครับ